สาธุศีลชาดก ชาดกว่าด้วยตำราเลือกลูกเขย เมื่อครั้งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสวยชาติเกิดเป็นอาจารย์ทิศาปาโมกข์ในเมืองตักกศิลา ได้มีพราหมณ์เฒ่าผู้หนึ่งมีลูกสาวที่งามพร้อมทั้งกายวาจาและใจ จนเป็นที่หมายปองของหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่อยู่สี่คนด้วยกัน
เฮ้ยกลุ้มใจจริงโว้ยดันมีลูกสาวสวยทีเดียวตั้งสี่คนดูสิหัวกระไดบ้านตูเลยไม่แห้งเลยเนี่ยไอ้ครั้นจะปล่อยให้ขึ้นมานั่งคุยกันบนบ้านก็คงจะไม่ไหวเดี๋ยวชานบ้านก็พังกันพอดีเฮ้ยวันๆมีไม่ต่ำกว่าสิบคนอย่างเนี้ยทำอะไรไม่ถูกเลยเว้ย
ข่าวความงามของลูกสาวพราหมณ์แพร่กระจายไปทั่วเมืองตักกศิลา เป็นเหตุให้บ้านพราหมณ์แทบไม่ว่างเว้นจากหนุ่มน้อยใหญ่ที่คอยหาเรื่องผ่านมาเมียงมองสาวเจ้า พวกขี้อายก็ได้แต่หมายปองอยู่ห่างๆ ส่วนพวกที่มีปูมดีและมีความกล้าพอ ก็เร่เข้าไปขายขนมจีบให้สาวๆในเขตบ้านกันอย่างซึ่งซึ่งหน้า
น้องสาวจ๋าเทใจเจ้าให้พี่เถอะนะคนดี หล่อล่ำอย่างพี่คนเนี้ย รักน้องจริงหวังแต่งนะจ๊ะ
ชะ ความหล่อล่ำอย่างเดียวน่ะ มันไม่ช่วยทำให้ท้องอิ่มขึ้นมาได้หรอกน่ะ รู้ไว้ด้วย ชิ ต่อให้หล่อตัวพ่อ ฉันก็ไม่สนหรอก
แล้วน้องหน้ามนคนนี้ล่ะจ๊ะ จะสนคนที่จนความหล่ออย่างพี่ แต่มีเงินทองให้น้องใช้จ่ายไปตลอดชาติบ้างไหมเอ่ย
เออ ไม่ทราบว่าเงินทองของพี่ชายน่ะ จะช่วยทำให้น้องสบายไปจนถึงชาติหน้าด้วยหรือเปล่าจ๊ะ
ในบรรดาหนุ่มน้อยใหญ่ที่แวะเวียนมาบ่อยๆ ต่างก็มุ่งมั่นที่จะคว้านางในดวงใจที่หมายปองมาครอบครองไว้แนบกายให้จงได้ วันแล้ววันเล่า พวกเขาจึงเพียรมาขายขนมจีบหน้าต่างๆให้พวกนางอย่างไม่ย่อท้อ ตั้งแต่แตกเนื้อหนุ่มมา พี่ก็ทำมาหากินเพียงอย่างเดียว ไม่เคยเปิดโอกาสให้ใครมานั่งในใจพี่เลย เห็นจะมีก็แต่เจ้าที่เข้ามาทำให้ใจพี่ไหวหวั่นโอ้ยจนพี่นี่สุดจะห้ามใจเลยล่ะ อยากได้แค่เพียงเจ้ามาร่วมเรียงเคียงหมอน แต่ก็ไม่อาจสั่งใจเจ้าให้รักพี่ได้ ได้แต่หวังว่าเจ้าจะมีใจให้พี่บ้างก็เท่านั้น
แหม พี่ชายนี่ช่างปากหวานจริงแท้ ข้าเดาว่าท่านคงจะไม่เดือดร้อนเป็นแน่ หากว่าน้ำตาลมาขาดตลาดเอาตอนนี้
ปากพี่เนี่ยที่ว่าหวานก็ยังไม่อาจสู้ใบหน้าหวานๆของน้องได้หรอกจ้า
พี่ก็
ว่าจะไปพึ่งบารมีอย่างรู้ของอาจารย์ทิศาปาโมกข์ พราหมณ์เฒ่าก็ตะโกนเรียกลูกสาวทั้งสี่ให้ขึ้นมาบนเรือน เพื่อสั่งสอนและกำชับเหล่านางให้อยู่ในกรอบอันดีงาม ระหว่างการเดินทางไปหาอาจารย์ทิศาปาโมกข์
เฮ้อ ไอ้ที่เขาว่ากันว่ามีลูกสาวมันมีส้วมอยู่หน้าบ้านเนี่ยมันเข้าเขาเข้าตำราเขาว่าไว้เลยจริงๆ เฮ้ย นี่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 พวกเจ้านะงานการไม่มีทำกันแล้วหรือไงฮะถึงได้มานั่งปั้นจิ้มปั้นเจอกันแบบเนี้ยเมื่อไรจะขึ้นเรือนกันสักทีฮะเฮ้ย
จ้าพ่อจ้า
พวกเรากำลังจะขึ้นไปเดี๋ยวนี้แล้ว
พวกเรากำลังจะขึ้นไปเดี๋ยวนี้แล้ว
พ่อมีอะไรให้พวกหนูรับใช้ละจ๊ะ ถึงเรียกพวกหนูขึ้นมาบนเรือนในเวลานี้
ใช่พ่อมีเรื่องด่วนอะไรหรือเปล่าจ๊ะถึงได้มาขัดจังหวะการเลือกซื้อขนมจีบของพวกหนูเนี่ยหนูว่าพวกหนูก็ทำงานกันเสร็จหมดแล้วนะ
แหมเจ้านี่มันน่านักรู้ไหมถ้าแม่ของพวกเจ้าอยู่อ่ะคงจะช่วยสั่งสอนแล้วก็อบรมพวกเจ้าให้เป็นกุลสตรีได้มากกว่านี้เป็นแน่เฮ้ย
เมื่อเอ่ยถึงเมียรัก พราหมณ์ก็นึกไปถึงวันที่นางพร่ำสั่งเสียให้ดูแลลูกให้ดีก่อนตายจากกันไป
พี่จ๋า น้องคงไม่มีหวัง ได้อยู่ดูลูกของเราเติบใหญ่ คงต้องเหนื่อยพี่เลี้ยงดูลูกไปคนเดียวแล้วละจ้ะ
น้องอย่าได้ห่วงอะไรต่อไปอีกเลย พี่พี่สัญญาว่า พี่จะเลี้ยงดูลูกของเราเป็นอย่างดี น้องจงได้ปล่อยวางซะเถอะนะ ไปดีเถอะนะน้องพี่
ขณะที่พราหมณ์ปล่อยจิตใจให้ล่องลอยไปถึงวันที่เมียรักตายจาก พลันก็ต้องสะดุ้งตื่นจากภวังค์กลับมาสู่ปัจจุบันขณะ
พ่อ พ่อจ๊ะ พ่อเป็นอะไรไป ทำไมไม่พูดต่อให้จบละจ๊ะ ตกลงพ่อเรียกพวกเรามาทำไมเนี่ย พ่อมีธุระด่วนอะไรกันแน่
ใช่ใช่ใช
ใช่ใช่ใช่
่
อ๋อที่ข้าเรียกพวกเจ้าขึ้นมาก็เพื่อจะกำชับให้อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนกันให้ดีๆล่ะประเดี๋ยวเย็นนี้พ่อจะออกไปพบท่านอาจารย์ที่สาป่าโมกที่ป่าชานเมืองซะหน่อยกว่าจะกลับก็คงค่ำๆหรือย่ำเช้านั่นแหละอยู่บ้านกันให้ดีๆล่ะ อ๋อแล้วถ้ามีไอ้หนุ่มหน้าไหนมาขายขนมจีบพวกเจ้าอีกแล้วก็ก็อย่าไปให้ท่ามันมากนักล่ะประเดี๋ยวจะไม่งามเรียกค่าสินสอดไม่ได้มากกันพอดี
โอ้โอเป็นพ่อลูกกันมาก็หลายปี เพิ่งรู้ก็วันนี้แหละ ว่าที่พ่อเฝ้าประคบประหงมพวกเรามาอย่างดีเนี่ย มีแผน อิโถวัยรุ่นเซ็ง
ประเดี๋ยวเถอะไอ้ลูกคนนี้เนี่ยไปจะไปทำอะไรที่ไหนก็ไปไปข้าหมดธุระกับพวกเจ้าแล้ว
ครั้นพราหมณ์เฒ่าสั่งเสียลูกสาวทั้งสี่เป็นที่เรียบร้อยก็เก็บข้าวของที่จำเป็นติดตัวออกจากบ้านเดินทางมุ่งหน้าสู่อาสมอาจารย์ที่สาป่าโมกที่ตั้งอยู่ในป่าท้ายหมู่บ้านอย่างไม่รั้งรอให้ความกลัดกลุ้มกัดกินใจตัวเองไปมากกว่านี้ ด้วยความร้อนรนใจจึงทำให้พราหมณ์เฒ่าเดินทางไปถึงที่พำนักของอาจารย์ที่สาป่าโมกภายในเวลาไม่นานเมื่อไปถึงก็ตรงเข้าเฝ้ากราบกรานถวายเรื่องราวที่ตัวเองกำลังกลัดกลุ้มใจในทันที
ข้าแต่อาจารย์ผู้ทรงฌานอันแกร่งกล้าและก็บรรลุซึ่งศีลธรรมอันประเสริฐกระผมมีเรื่องกัดกลุ้มใจยิ่งนักไม่ว่าจะคิดยังไงก็ยังปลงไม่ตกสักทีว่าจะมาเรียนขอคำปรึกษาท่านอาจารย์เสียหน่อยนะขอรับ
ขอจงว่าธุระของท่านมาเถิดพราหมณ์
เรื่องก็มีอยู่ว่าลูกสาวของกระผมทั้งสี่คนนั้นนะขอรับบัดเนี่ยได้เติบใหญ่เป็นสาวสวยสะพรั่งความงามของพวกนางทำให้มีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่มารุมจีบกันมากหน้าหลายตาแรกเริ่มกระผมก็กะว่าจะให้พวกนางเลือกคู่ด้วยตัวเองแต่ใจก็อดเป็นห่วงแล้วก็กังวลเสียไม่ได้ขอรับกลัวว่าพวกนางจะเลือกคนผิดคนไม่ดีแล้วก็อาจจะส่งผลให้ขาดความสุขในการครองคู่ได้ขอรับ
แล้วพราหมณ์จะจัดการกับความกลัดกลุ้มที่สุมอยู่ในใจอย่างไรต่อไปล่ะ
กระผมก็เฝ้าสังเกตหนุ่มๆหน้าซ้ำเดิมที่เที่ยวมาจีบลูกสาวของกระผมอยู่นานขอรับจนจับสังเกตได้ว่าในบรรดาหนุ่มๆพวกนั้นน่ะล้วนมีข้อดีข้อเด่นในตัวแตกต่างกันไปขอรับ
อืมไหนพราหมณ์ลองสรุปข้อดีของพวกเขาให้เราฟังหน่อยสิ พราหมณ์ผู้มีลูกสาวสวยถึงสี่คน ครุ่นคิดทบทวนไปถึงบรรดาหนุ่มๆที่มารุมจีบลูกสาวของตน
อืม ข้อดีเด่นที่กระผมเห็นได้อย่างชัดเจนในตัวหนุ่มๆที่มารุมจีบลูกสาวทั้งสี่ก็เห็นจะเป็นเรื่องความหล่อล่ำและก็ดูดีทุกท่วงท่าเป็นประการแรกแหละขอรับความหล่อของพวกเขาเหล่านั้นน่ะทำให้กระผมอดหวั่นใจเสียไม่ได้หรือท่านอาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรหากกระผมจะเลือกคนหล่อๆมาเป็นลูกเขยนะขอรับ
อันรูปลักษณ์ภายนอกนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญอยู่ การมีรูปลักษณ์ที่ดีกว่าย่อมได้เปรียบหลายประการ แต่รูปลักษณ์ดีก็ไม่อาจบอกได้ว่าข้างในจิตใจนั้นจะสวยงามตามไปด้วย เรายังไม่เห็นควรว่าแค่รูปลักษณ์ดีจะทำให้ลูกสาวท่านมีความสุขได้ตลอด ปริศนาธรรมในคำกล่าวของอาจารย์ทิศาปาโมกข์ไม่ทำให้พราหมณ์เฒ่ากระจ่างในหนทาง ดังนั้นพราหมณ์เฒ่าจึงตั้งหน้าตั้งตาคิดถึงแต่ท่าทีของชายหนุ่มที่ตัวเองเห็นดีและพึงใจในประการถัดไป
งั้นก็น่าจะเป็นเรื่องนี้แน่ๆที่จะทำให้ลูกสาวของกระผมมีความสุขได้ในบรรดาหนุ่มๆที่มาลุมจีบพวกนางก็เห็นจะเป็นลูกผู้ดีมีอันจะกินนี่แหละขอรับที่น่าจะพอให้พวกนางมีกินมีใช้อย่างมีความสุขไปตลอดชีวิตหรือท่านอาจารย์เห็นอย่างไร เอความหล่อก็ไม่ยั่งยืนความรวยก็ตามติดชีวิตเราไปไม่ได้งั้นก็น่าจะเป็นความรู้ของผู้คงแก่เรียนที่มีท่าทีว่าเป็นผู้ใหญ่อบอุ่นแล้วก็มีเหตุผลนี่ละมั้งที่น่าจะทำให้ลูกสาวของเรามีความสุขตลอดไปท่านอาจารย์จะมีความคิดเห็นเป็นเช่นไรบ้างขอรับหากกระผมจะเลือกคนลักษณะเช่นนี้มาเป็นคู่ครองของลูกสาวกระผม
พราหมณ์อันความรู้และความเจริญวัยก็ถือเป็นสมบัติติดกายอย่างหนึ่งที่จะทำให้คนเรารู้จักคิดรู้จักพิจารณาถึงเหตุและผลและยังจะเป็นเครื่องชี้นำใจให้ทำตามเหตุและผลที่เป็นอยู่แต่ก็นั่นแหละนะพราหมณ์แค่ความรู้อย่างเดียวเนี่ยไม่อาจทำให้จิตใจสูงขึ้นหรือหลุดพ้นจากสิ่งที่เรารู้และไม่รู้ไปได้หรอก พราหมณ์เฒ่าเริ่มจนใจกับสิ่งที่คิดว่าเป็นข้อดีของหนุ่มๆที่ตนค้นพบในบรรดาหนุ่มทั้งหมดที่มารุมจีบลูกสาวตนจึงอ้ำอึ้งพยายามคิดหาข้อดีลำดับถัดไปในตัวชายหนุ่มที่เขาสังเกตอยู่นานจนมาจบอยู่ที่คนมีศีล
อ้อท่านอาจารย์ครับกระผมคิดว่าหากคนหล่อคนรวยและก็คนที่มีความรู้ดูเป็นผู้ใหญ่เป็นอะไรที่ไม่อาจสร้างความสุขให้ลูกสาวของกระผมได้อย่างจีรังยั่งยืนแล้วล่ะก็เห็นจะเหลือแต่หนุ่มๆที่มีศีลนี่แหละขอรับที่น่าจะให้ความสุขแก่ลูกสาวกับผมได้ ไม่ทราบว่าท่านอาจารย์จะมีความคิดเห็นเป็นเช่นไรบ้างขอรับ
ดูก่อนพราหมณ์ชายหนุ่มที่พราหมณ์เล่าให้เราฟังนี้เห็นจะมีดีกันคนละแบบนะแต่เราอยากให้พราหมณ์ไตร่ตรองดูให้ถี่ถ้วนด้วยตนเองก่อนว่าถ้าเป็นพราหมณ์ที่ต้องตัดสินใจเลือกคู่ให้ตัวเองพราหมณ์จะเลือกคบคนแบบไหนจากคนสี่ประเภทนี้ พราหมณ์ได้สตินึกย้อนไปถึงรักครั้งแรกเมื่อครั้งวัยแรกรุ่นของตน
เมื่อครั้งที่กับผมเป็นวัยรุ่นกับผมก็เคยหลงไหลได้ปลื้มสาวงามนางหนึ่งจนไม่เป็นอันกินอันนอนเลยขอรับเฝ้าแต่คอยรอเวลาว่าจะได้พบนางส่วนนางเองก็มีใจให้กับผมอยู่ไม่ใช่น้อยแต่ที่ไหนได้ผมมารู้เอาทีหลังว่าขณะที่นางรับรักกับผมนางกลับตกลงปลงใจหนีไปอยู่กับเพื่อนกับผมที่หล่อกว่าโดยไม่ใส่ใจต่อคำสัญญาที่ให้กันไว้เป็นมั่นเป็นเหมาะขอรับ
นั่นก็เพราะนางไม่มีความหนักแน่นในจิตใจใช่ไหมล่ะพราหมณ์
ขอรับท่านอาจารย์
ดูเหมือนว่าคนทั้งสี่ประเภทที่มาชอบลูกสาวพราหมณ์ล้วนแล้วแต่พราหมณ์เคยเจอมาเมื่อครั้งอดีตทั้งสิ้นเมื่อพราหมณ์จบการหวนนึกถึงอดีตรักร้าวสมัยวัยรุ่นกับสาวสวยที่ทิ้งกันไปอย่างไม่ใยดีพราหมณ์ก็นึกย้อนวันเวลากลับไปสมัยเมื่อครั้งแตกเนื้อหนุ่มใหม่ๆอีกครั้ง
สวัสดีจ้ะพ่อพราหมณ์ วันนี้มาจ่ายตลาดคนเดียวเหรอจ๊ะ
เออเออเออครับ ว่าแต่แม่หญิงรู้จักผมด้วยหรือนี่
แหม พี่พราหมณ์ก็จำน้องไม่ได้เหรอจ๊ะ น้องวาสินีไง บ้านอยู่เยื้องบ้านพราหมณ์ไปหน่อยเดียวไง
อ๋อครับ ลูกสาวเศรษฐีใหญ่ประจำหมู่บ้านนั่นเอง
ความสัมพันธ์ระหว่างพราหมณ์วัย ยี่สิบ ปีกับลูกสาวเศรษฐีที่แก่กว่าสองปีงอกงามขึ้นอย่างช้าๆและเป็นไปอย่างลับๆห่างไกลจากหูตาผู้เป็นพ่อฝ่ายสาวจนกระทั่งวันหนึ่งลูกสาวเศรษฐีนัดพราหมณ์ไปบ้านของตนโดยอ้างว่าจะแนะนำให้รู้จักกับญาติผู้ใหญ่เพื่อให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่อยู่ในสายตาและห่างไกลจากข้อครหานินทาของชาวบ้าน
ไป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 ให้พ้นเลยนะ เจ้าพราหมณ์กระจอก น้อย บังอาจมากที่มาจีบลูกสาวข้า ช่างไม่เจียมกะลาหัวเอาซะเลยนะพวกเจ้าเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้โปรดฟังข้าก่อน ท่านเศรษฐีคือคือเราสองคนรักกันจริงๆนะ
ไม่จริงไม่จริง ท่านพ่ออย่าไปเชื่อมันนะคะ เจ้าเนี่ยมันเห็นว่าลูกมีพ่อรวย เลยคิดจะยกตนให้สบายตามไปด้วย เชอะ ใครจะไปสนคนอย่างนี้กันฮะ
พราหมณ์หนุ่มในวัยนั้นเดินคอตกน้ำตาซึมกลับมาบ้าน อกหักจนกินไม่ได้นอนไม่หลับไปพักใหญ่ แต่ยังไม่ทันที่แผลใจจะหายดี สวรรค์ก็ส่งสาวคนใหม่เข้ามาในชีวิตพราหมณ์อีกครั้ง
สวัสดีจ้า มีใครอยู่บ้างไหมจ๊ะ
เอ๊ะ ใครนะ มาส่งเสียงอยู่หน้าบ้าน พวกเจ้ามาหาใครกันหรือ
พวกฉันก็มาหาท่านละจ้า
อ้าวอ้าวงั้นก็เข้ามาข้างในกันก่อนสิ
ด้วยท่าทีอันอ่อนระโหยและดูน่าสมเพชของพราหมณ์หนุ่มที่นั่งหน้าเศร้าเป็นหมาเหงาอยู่หน้าบ้าน ทำให้แขกผู้มาเยือนอดไม่ได้ที่จะหยุดท้วงถาม
สวัสดีจ้า นี่เธอเป็นอะไรมากไหม ถึงได้มานั่งหมดอะไรตายอยากอยู่อย่างนี้ หากมีอะไรให้เราช่วยแบ่งเบาก็บอกกันได้นะจ๊ะ
ใช่จ้ะพี่ชาย ยังไงซะ เราก็ญาติญาติกันอยู่แล้วนี่นา
ขอบใจในความหวังดีของพวกเจ้านะ แต่เรากำลังอกหักนะ และไม่กล้ารบกวนญาติแปลกหน้าอย่างพวกเจ้าหรอก
แหมพี่พรามพูดจาห่างเหินกันจังนะ สงสัยจะจำพวกเราไม่ได้จริงๆเนาะพี่เนาะ
เขาจะจำเราไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนี่นา แค่เราจำเขาได้ก็พอแล้วล่ะ
พี่สาวแล้วก็คิดดีอีกแล้วแหละ ยังไงก็ยินดีที่ได้กลับมาพบกันอีกนะพี่พราม พวกฉันนะเคยอยู่บ้านหลังติดกับพี่นั่นแหละ แต่ก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นเสียนานแล้ว นี่ก็เพิ่งย้ายกลับมาได้ไม่นาน เลยแวะมาเยี่ยมนะจ้า
นับจากวันที่พราหมณ์หนุ่มได้รู้จักญาติผู้พี่ผู้น้องที่น่ารักทั้งคู่ อาการเจ็บป่วยทางใจของเขาก็ดีวันดีคืน เพราะได้ญาติผู้พี่สาวสวยต่างวัย เป็นที่ปรึกษาปัญหาหัวใจให้คลายเศร้า จนความรักก่อเกิดขึ้นภายในใจเขาอย่างเงียบๆ ขณะที่ความรักบังเกิดขึ้นในใจอันแสนเปราะบางของพราหมณ์หนุ่ม เพียงช่วงเวลาที่ผ่านพ้นไปได้ไม่กี่เดือนความเป็นจริงที่พราหมณ์ไม่อยากเจอ ก็หวนกลับมาสร้างความเจ็บปวดในใจเขาอีกครั้งหนึ่ง
อ้าว พ่อพราหมณ์นั่งอยู่นี่พอดีเลย นี่คือคู่หมั้นเรานะ เราพามาแนะนำให้ท่านและแม่ท่านได้รู้จัก รู้จักกันไว้สิ เรากำลังจะแต่งงานกันในเร็วๆนี้แหละจ้ะ
เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้พราหมณ์หนุ่มเข็ดหลาบกับความรักเพราะเจ็บช้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนไม่คิดจะมองหาสาวใดอีกมุ่งมั่นตั้งจิตบำเพ็ญเพียรเข้าวัดถือศีลฟังธรรมโดยมีหญิงสาวน่ารักญาติผู้น้องเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเรื่อยมา ด้วยดวงใจใฝ่ธรรมะและประพฤติชอบด้วยศีลสัตย์เป็นเหตุให้ทั้งคู่ชิดใกล้กันในงานบุญบ่อยครั้งได้ไปวัดฟังเทศน์ปฏิบัติธรรมด้วยกันบ่อยหนจนเกิดเป็นเข้าใจกันเกินกว่าคำว่ากัลยาณมิตร ความมั่นคงในศีลของคนทั้งคู่ช่วยดลให้เกิดความรักขึ้นมาอย่างช้าๆงอกเงยขึ้นมาอย่างสวยงามจนถึงขั้นตกลงปรงใจแต่งงานครองรักครองเรือนกันอย่างมีความสุขโดยไม่มีเหตุให้ขุ่นข้องหมองใจและอยู่กันด้วยความรักความเข้าใจเรื่อยมา เมื่อพราหมณ์เฒ่าหวนทบทวนถึงอดีตรักแต่หนหลังของตนมาจนถึงความรักครั้งสุดท้ายกับภรรยาอันเป็นที่รักมารดาของลูกทั้งสี่เขาก็ตระหนักได้ทันทีถึงสิ่งที่อาจารย์ทิศาปาโมกข์กำลังท้วงเตือนสติเขาอยู่ทั้งๆที่เขาน่าจะรู้ก่อนหน้านี้แต่เป็นเพราะความกลัดกลุ้มในตัวบรรดาชายหนุ่มที่เขาแบกไว้นั่นเองที่ทำให้เขาคิดไม่ตกเสียตั้งแต่ในครั้งแรก
ข้าแต่อาจารย์ กระผมคิดว่ากระผมได้คำตอบที่ท่านอาจารย์พยายามชี้ในกระผมแล้วล่ะขอรับ
ว่าอย่างไรล่ะพราหมณ์
กระผมตัดสินใจได้แล้วว่าจะยกลูกสาวทั้งสี่ของกระผมให้ออกเรือนไปกับคนที่มีศีลขอรับ
พราหมณ์ร่างกายคนเรานั้นมีประโยชน์ชาติสูงก็มีประโยชน์ส่วนคนที่เจริญวัยเราขอนอบน้อมไว้แต่เราชอบใจในศีลคนไม่มีศีลถึงมีรูปสมบัติก็น่าตำหนิดังนั้นรูปสมบัติใดๆจึงไม่ใช่สิ่งสำคัญหากเราเป็นพราหมณ์เราจะเลือกคนที่มีศีลนั่นแหละเป็นลูกเขย พราหมณ์เฒ่าได้ฟังอาจารย์ทิศาปาโมกข์พิจารณาเลือกลูกเขยออกมาดังนั้นก็ดีใจรีบก้มลงกราบกรานแล้วเร่งรุดเดินทางกลับไปจัดการเลือกคู่ครองให้ลูกสาวทั้งสี่อย่างไม่รอช้า เมื่อพราหมณ์กลับมาถึงบ้านก็เฝ้าสังเกตดูหนุ่มๆขาประจำที่มาชอบลูกสาวตัวเองอย่างถี่ถ้วนทุกวี่วันไม่ว่างเว้นเพื่อดูอากัปกิริยาของผู้ประพฤติชอบด้วยศีลตามตำราเลือกลูกเขยที่อาจารย์ทิศาปาโมกข์ให้มา จนเกิดความแน่ใจในความประพฤติชอบด้วยศีลของหนุ่มๆหน้าตาดีสี่คน จึงตัดสินใจยกลูกสาวผู้เป็นที่รักทั้งสี่ของตนให้ออกเรือนไปกับผู้มีศีลอย่างมีความสุขสืบไป